ลูกชายแม่น้องเตะเล่ามาแม่น้องเฮ็ดน้ำกินแซ่บ
อ๋อ
คือถอดอีแม่มาหาอีแม่เนาะ
ป้ากันฮอถูก
นี่แนวเพิ่นอ
แสดง
เอา
ยากห่อ
บองแม่น้องพี่น้องอยู่ในสามชั่วโมงเด้อ
มาคืออยู่วัดสมัยเขากันได
มากันแย่งบุญ
แพทตี้กูเราไปวัดกูอยากไปน้ำ วิเจ้าบอมีอายุใช้งานแค่สามชั่วโมงมันบอกหอดสามเด้อสำหรับหลายคนนะ
มันเหมือน
ชั่วโมงเดียว
อันนี้อันนี้คือของ
พี่พี่บอกว่ามีมีเวลาสามชั่วโมงนี่คือบ่บ่แมนมันมันบูดนะพี่น้อง
อยู่ได้ไม่เกินสามชั่วโมง มันเหมือน
มันเหมิด
ป้ากันฮอคือนั่นผู้บุญวัดแท้
งานวัด
อันนี้อันนี้ของหวานอันนี้ของข้าวมันบ่
เที่ยว
อ่า
อันนี้ข้าวเดียวอ่ะเบิร์ด
ตัว
อันนี้ข้าวเดียวกับเหมิด เดี๋ยว
ของข้าว
เอา ขันบวชตัวนี้ไหม
เจ้าบอกกันลันตีความอร่อยเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟันธงเรา เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใครสนใจนะคะ อ่ามาที่เพจแม่หน่องขอนแก่นแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะคะแม่หน่องจัดตรงให้
พี่เจ้ายังหัวไข่ที่ล่ะ ถ้ากันหัวไข่
ตอนนี้บ่เคยหอนอยู่ใส่มาก่อนเลยนี่
บอกเลย กูว่ากูบอกเคยพออันนี้กี่คนละกันไปวะ
ใส่ใส่ซองมันนี่
อัน เราไปกินหมองอื่นเราบ่เคยห่อ
ช่วงนี้งานบ่ค่อยมี
แต่ว่า
ไม่ได้ตัวแท้
ช่วงนี้งานไว้ก็ต้องฮอนี่แหละแม่เอ้ย แม่กับโบยู
แม่ก็บ่อยู่ ช่วงนี้แม่ก็บ่อยู่
ลูกกับโบยู
ห่อเข่าไปแล้วบ่
ก็เรียกอย่างไรมัน
เขาพ่อ
ออกมานำ
เอาพักว่าพัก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 
ห่อเลยจ้ะห่อเลย ห่อห่อจ้ะห่ออยากได้อยากห่อ
เอานี่ห่อเข่าเอานี่
เอา
เอาจ้ะ
ก็เลยเป็นคอนเทนต์เนาะ
น้ำแข็ง
เอาผัก
น้ำแข็งกันเลยด้วยเนี่ย
บ่ได้คอนเทนต์เป็นของฮออีดีได้นี่
ผักคือบ่เอา
เต็มเปียบดูบัตร
ผักไปกินกับอันนี้แม่
เอาอยู่เอาอยู่ไอ้เพิ่งท่วง
กินกับปลาแดกบองไหมลูก
ผักเอาใส่ถุงกันดีกว่ามันมันหลายโพด
บอกว่าแบบว่าพวกนี้ซื้อเอาพักรวบ
แม่เราเลือกเอาเฉพาะ
ผักลวกบ่
เราอยากเอาผักอยากให้
ผักลวกใส่กล้องผักดิบใส่ถุงซะ ไม่ไม่ถุงเหมือนถุงหันด้วย
เอาให้พี่น้องเบิ่งนี่ถุงหูหิ้วเรา
น้ำแข็งกันเลยจะได้เป็น
อะไรวะ
มาอยู่
น้ำแข็งกันเลยจะได้พอว่า
น้ำแข็ง
เอาเอาถุงหูหิ้วมาเลยลูกแม่จะเอาให้
นี่เอาตั้ง
ผู้ใหญ่บ้านเราเบิ่งมาถุงหูหิ้วนี่มีลูกผู้ใด ถุงหูหิ้วมีลูกแม่น้องกับลูกผู้ใหญ่บ้านพี่เล็ก
มีมีผู้หนึงบ่มีผู้มีเนียนบ่เออ
บอบอบอมีมีแค่สองคน
นี่หลายคนเด้ออันตราย
บอบอมีแค่สองสองคนนี่ เป็นถุงทีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่น้องเอา
ในประเทศเป็นเอ้ย
เอาเลยเอาเลย พี่น้อง
แซ่บๆไม่กินน้ำหอมเลย
พี่น้องให้เห็นว่าดิ
เอาอันนี้กาแฟเด่นนี่ต้มต้มสมนี่
ครับ
แกงสม
บ่มีไผกินหรอ
เดี๋ยวนะ
หายเนี่ยไม่มี
แต่ก็มู
เดี๋ยวมันกลับมา มันเป็นแบบนี้กับขันแม่น้องไล่อยู่นี่
เขาก็เป็นแปลกๆนี่เลย
มันก็เป็นสิ
เขาคือเป็นแปลกๆ
บ่เคยพอกับเขาอยู่ใส่เดือน
บอบอมีบอเคยหอกับเขาอยู่ใสจักเทือแต่ว่ามือนี่หอ
ไปสอบไม่อะไรติ
ย้อนย้อนหยังลูกหอย้อนหยัง
หอยมางานบ่ค่อยมี งานไม่เออไม่มีก็ต้องพึ่งบารมีแม่นี่แหละช่วงนี้
พ่อฮัน
ต้มปลากัน
พ่อฮันบอกมี่
โหคนแบบนี้นะ
เอาแบบฝากเมียเดียวกันผมนี่
ต้นบักพร้าวที่ไหนครับ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวจะพาไอ้พาไปเดิน
ข้าวที่ข้าวมันเลย นี่จะขังขามาจังไรอยู่ของ
เอฟซี
ไอ้นั่นเอาถุงมาน้ำนะ
น้อง
เป็นเป็นบีดเอาข้าวสิ
มันไปแล้ว
แม่นเอาข้าว
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแต่ว่าต้องดูว่า
เพราะมันปีไปบอกมีมันไง
มันมันต้นติดเตี้ยแต่ว่ามันมันมันสิแก่ไปแค่นั้นล่ะ
ไง คมลง
ไปฝากมันไม่ไม่แทรกเมียเดียวหย่ำ
ไม่เป็นไรอย่างนั้นหรอกได้อยู่ดอก
เอา
เขามันนั่นอยู่
มันแซ่บแซ่บเลยบะหมี่
ไง
อย่าบีบแล้วมันจะแตก
เอาต้มปลาคือเปล่าป่ะเนี่ย
อันนี้แซ่บปลาสดมันแซ่บ
ต้มปลาวะ
เอาไปเคยออกดิบอดบอดหลังงานดิออฟฟิศนี่ซึ่งมันอย่างซึ่งนั่นนำไปนั่นนี่
เอา ไง
ต้มปลาเด้
อีกต้มหนึ่งต้มปลาพอดี
เอากล่องมันก็ปิดอะไรวะ
ปิดได้ไหมเห็นแล้วถึงถึงมอง
นี่ไหมต้มปลาเอาวะเนี่ย
ไหน
ต้มปลา
เอามันอันที่เอาตัวปลาได้
นี่อันนี้ยังไม่มีใครกินเลยเนี่ยอ่ะ
ตอนยังไงนี่
มีตอนใหญ่อยู่ครับ เอาแต่ตอนมันนำใช้ทีหลังเอา ไม่ใช่ประเด็นตอนไหล
พี่น้อง พี่น้องเห็นแม่น้องมาจ้า
เสือบองเกื้องเลย
เห็นแม่น้องมาจ้าแม่น้องอยู่พี่เด้อเบิ้งลูกซ้ายแล้วตังอย่างไรพี่น้องเบิ้งเอาได้เนี่ยเบิ้งเนี่ย
มันหลายพวกพี่น้องเสียดาย เสียดายมากเลย
ผมปิดอะไรยี่หลีเลย
เอาคนน้ำปลาปลาคนละ
เอาบ้านลงเอาบ้านลง
เอาฟ้าไหมเอาฟ้าไหม
อันเหรอครับเป็นปลาไหมเลย
มันอาจจะมีบางอันที่ไม่ใช่
มันคนละรุ่น
เอาลองดูเออมันสื่อมาคนละตัว
ปลาคนละหลุด
โอ้ขย้อนแมน
นี่ไอ้รุ่นอะไรเนี่ยยังมาหาบอก
ถูกปะ
ยังมาห้า
คนละอันโอ้กันตายผมก็ได้พักด้วยนี่
เงี้ยบอก
บ่ได้บ่ได้
แต่ว่าเดี๋ยวหาไหม
ไปไปหามาใหม่ฝาเยอะๆนะเอามาลองดู
ฟ้าบ่เป็นอันบ่บ่มีไล่ครับผม
อ่าคือว่าเอาเหมือนเลยได้หน่อยไหมผักไหม
โอ้มันคน ฟ้าเขารุ่นดี
ใส่ผัก
นั่นไหม มันใส่ได้อีกอยู่ไหม
เอา
เดี๋ยว
มันเต็มอ๋อ
เออ มันหมดเต็ม
แต่ว่าปลาเนี่ยเต็มแล้วแม่
แม่แม่
พี่น้องเอ
น้ำพอแล้วมันมั้นสีเหียเปียก
ยเป็นตาภูมิใจบ่ว่าแม่น้องเฮ็ดกับเขาวแซ่บบ่แซ่บถ้าบ่แซ่บจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ฮอพี่น้อง
ไม่เคยห่อนากินจ้า
เราบ่เคยห่อแล้วกินหนูเอาน้ำใส่อีกนิดนึงไหม
เต็มเฟียดเอาผมบอกเลย
เพราะว่ามันมันเปียกมันอย่ามันเปียกนะแม่
อ๋อ
บ่ได้ครับบ่ได้
เดี๋ยวไปเอาฝามาใหม่อยู่
ได้ปะ
มันน่าจะฝาบ่
เดี๋ยวผม
มันมันคนละใส่กัน
ถือรุ่น มันคนละใจ
ห่างกันนิดนึงนี่แหละ
อากันนิดนึงเดี๋ยวเขาเอามาใหม่
เออก็สร้างอ่ะเอาถุงมันเนี่ย
เอา เผาได้แป๊บปะเนี่ย
เอาเข่าใช้ใช้ยังไงเนี่ย
นี่ไงกล้อง
นี่ไงตลับสุดท้ายพอดีเป็นข้าวเนี่ย
จับมือคุณอะไรจับ
เอา
มืออัน
มือฟังนี่เดี๋ยวฟังขวาไปจับไม่กินโอเค
เนี่ยเอาเขาเส้นหันสิ
โบ
มือมือหลังขันสีมาคือบิ๊กบอกเลยว่ารายการอาหารขอเมนูนี้เมนูนี้สั่งได้
เรียกเรียก
รับรองมาแสบก็ร้านอาหาร
ครับ
ไทยก็ได้ลาวก็ได้จีนก็ได้ได้แม่น้องเฮ็ดได้ทุกแนวเด้
ตัวจีนด้วย
จีนก็ทำได้
นั่งมือคืออยากมาตัวจีน
อาหารขึ้นโต๊ะจีนก็เฮ็ดได้หมด
ผมอยากกินอันอันที่เวียดนามมันเออประเทศจีนไหม
เมนูบะหมี่มึงก็บอกกินมึงอย่าเรื่องมาก
อัน ม้าพัดน้ำแดงไหมแม่
ไปเอาฝามาใหม่ไป
บักมีว่ากินอยากกินกินนี่
ผมอยากกินม้าพัดน้ำแดง
อีหยัง
หมา
ม้าพัดน้ำแดงเออไปกิน
ไม่อยากกินหมา
อ่านี่มาตึงนั่นเดียว เดี๋ยวขอก้อนให้
ถ้ารอบหน้าไปเห็นหมาตัวไหนกับแม่แล้วล่ะ
พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งลูกซ้ายแม่น้อง
เต็มมาแล้วนาที
เอามันต้องเอามามันมีถุงอีกอยู่
ได้อยู่สุดท้าย
โอ้ยเอาเอาออกบ่
พอดี
อุ้ยเอาใส่ถุงอีกนึงมันสิเหียเอามันมัด
มันมัดบ่ได้ได้พี่กล่องมันเอาออก
เพราะกับพอดีเลยนี่
ก็ได้ มันมันพอดีแต่มันรัดไม่ได้ไง
ไม่ต้องมัด ไม่ต้องทำหรอกแม่ถือไป
ถือกับบ่ได้เลย
เดี๋ยวไหนเลย
เนี่ยเนี่ย
อันนี้อีกเด้
หมุน
โอ้
หมุน
บ่ได้บ่บ่เอามาเอียนหนึ่งก่อน
อุ้ยแม่หนองว่าเอาเอาถุงอีกใบนึงบ่ได้แพงในถุงใส่ละถุงอ่ะ
ผมท่านได้เข้าใจอยู่
ตรงตรงไหลอยู่เนี่ยมันคือไม่ไหลอยู่เมื่อกี้
โอเคก็เป็นห่วง
นั่นนั่นนั่นข้างหลัง
เนี่ย
ยี่หลังยี่หลังแม่หน่อง
เนี่ย
เอาไปซื้อแม่แซมกิน แม่เอาอาหารมาฝากทำใหม่ๆเลย
แม่หน่องทำให้
ตามอาหารมาฝากเอาเนี่ย
เอาแกงสมแซ่บ
แกงสมกับว่าเอา
จะขึ้นมากิน
แซ่บไม่เดียว
จะขึ้นมากิน
อิ่มมาครับกินตามหลอดแล้วมือเนี่ย
โอเคนะครับขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะครับจะไปแต่งหน้าแล้วครับจืนนี้จืนนี้จืน <laughs> คืนนี้เจอกันนะครับหนองบัวลำพู
เอาพาพาพี่น้องไปเบื้องต้นบักพร้าวข้าวเดียว
โอ้ลืมลืมลืมไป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 
ไปเบื้องต้นบักพร้าวน้ำหอมแป๊บนึงอย่าเพิ่งลงพี่น้องแม่น้องที่พาไปเบื้องต้นบักพร้าวน้ำหอม
ไปล้างมืออะไรครับ
มันต้นเตี้ยๆนี่เดี๋ยวพายางไป ผู้ใดที่ถือกล้องหน้าที่ถือ
ผมครับ
อ่ะถุงนั้นมาสิ
ไปพาไปเดิน
เอาไปน้ำเลยหน่อย
ไปเลย
ตัดยางล่ามรถพอดี
นี่ไปเดินนี่นี่แวะนี่
ก็บอกมีเสียดายแท้
ลงที่ผมก่อน เอาถุงไปใส่มะพร้าวนั่น
ถือกล่องไปแล้วคือเขาถือ
ของมาเป็น
เดี๋ยวนานี่พัดพัดพัดจะเอามือจะตอย
หูเด็
ต้มยำได้ ต้มยำ ใช่ต้องต้มยำเป็นกระเพรา
เอา โอ้ตกใจเหมือนโอ้กล้องแม่
ก็ได้นี่นี่
ตื่นอยู่ของ
พี่น้อง อ่าแม่น้องสิพาลูกชายไปเบิ่งต้นมะพร้าวน้ำหอมจ้า นี่ใกล้ๆนี่ เราเดินมาดู เบิ่งนี่ตะไคร้ ปลูกไว้บางร้ายเลยไป
บ่ได้ซื้ออย่างมันเดี๋ยวพี่บอกเพื่อน
ไม่ไม่ได้ซื้อแต่พริกเราซื้ออยู่นะ
เอามาปลูกสิ
อัน
อันนี้ปลูกด้วนเราไปนี่ครับ
อันไหนค่ะ
เอ็นสมๆนี่
อัน <laughs> อันนี้สมบัติปกคอน เล่าไว้ถามพ้นดิน พี่เขาเบิ่งพี่บักข้าว มันไม่ได้สูงเลย
อืมเอามันต้นเล็กแบบนี้
นี่มันต้นเล็ก
มะพร้าวแคะ
เอาข้าวเอาข้าวน้ำหอม นี่
บรรยากาศดีไหม
เขาไม่ได้เก็บแน่เนาะ
นี่นี่เห็นไหมนี่นี่
อันไหนพ่อปิดนี่ไหม
อืม
นี่
อืมอืม
อันนี้มันยังอ่อนอยู่เลยลูก
แต่ว่าซ้ำมันหันน่ะเสียบบักคักหวานบักคักเลย
แมน
อ่าแก
นี่เด้นี่เด้
พูดเห็นบ่พูด
หน่วยใหญ่แล้วตอนนี้นาตี
แม่ว่ารู้ว่าอันไหนมันพอกินพี่เห็นบ่นี่พี่อันนี้ เต็มเลยบ่นให้เห็ดซี่เพิ่งแม่พุ่น
มีมีหน่อย
น้ำผมเขา
โอ้ยต่อตอนนี้
อุ่นอ่ะเต็มเลยพี่
อันนี้ก็เป็นกำลังจะไปอันนี้ไหม
อันนี้น่าจะ
ออกสีแล้วนี่
ก็ออกได้เลยได้นี่
ไปแล้ว
พ่อรู้กันว่ามันแก่บ่
โอ้คุณถามว่า
เออแก้แล้วครับมัน
ต้องให้คุณพ่อแล้ว
สามเลย
น้ำตาลแล้ว
เบิ่ง
อืม
หมู่บ้านนั่นยังนี่
ต้องมาหวานอีหลีหวานหวานเนี่ย
ตำบลเจริญบอก
หมู่บ้านอยู่เจริญ อันนี้เป็นบ้านคุณพ่ออยู่
จังไรก็เฮ็ด
พ่อของคุณแม่เหรอ
คุณพ่อของคุณสาครหลังแรกก็เป็นหลานอันนี้เป็นพี่ชาย
อ๋อ
ญาติพี่น้องอยู่ด้วยกัน
ตระกูลนี้อยู่น้ำกันเป็นเบื้องกับคุณตัวนี้เนาะพี่น้อง ครอบครัวอยู่กันแบบมีถนนส่วนตัวเลย
ถนนส่วนตัว
อันนี้อันนี้ถนนส่วนตัวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถนนหลวงนะ
อันนี้ อันนี้แม่หน่องทำส่วนตัวไฟกับดึงมาส่วนตัว
ตำบลอยู่เจริญ
ไฟแม่หน่องก็ดึงเข้ามาเองเลยนะ
ตำบลอยู่เจริญนะครับ
รถรถจะติดมาเนี่ยก็จะได้
ดึงมาจากข้างสะพาน
ไปไหมครับไปไม่ถึงใช่ไหม
ไปฮอตแล้ว
ไม่ถึง
ไปดึงเข้ามาเองเลย
เดี๋ยว
ดึงเข้ามาเองเลย
ได้ยินเสียงอยู่ที่แล้วไหม
กินไปแล้ว
แต่ว่าผู้ใดยังเป็นท่านอะไรใส่น้ำห้องมาเนี่ย
แมน <laughs> ใส่ใส่น้ำพี่น้อง
อาณาจักรแม่นองพี่น้องเอ้ยมาเอาต้นอย่างอะไรนี่
อันไหนเนี่ยเนี่ยผู้ใดไอ
นี่นี่ ดำดำ
อันนี้เขาเอิ้นมาต้นตะแบกบานแล้วล่วงนะ นี่นะ
มันคืออะไร
ต้นตะแบกไอ้
โอ้ตะเบียบาง
ตะแบกบานแล้วล่วง
นี่ต้นแค่นมัน
อันนี้ต้นแค่หน้านี่ต้นแค่หน้า
ลวกกินแทบได้แต่ตัวหนึ่งแค่แค่ ผมออกเนาะ
อู้สารมาพูดแม่ขายเจ้าที หุ่นหุ่นสารมาพูดเห็นบ่
ลูกไก่ครับแค่
นี่แม่นี่แม่นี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 ่
โอ้
อ๋อ
นี่
แม่มันนี่
รถแม่เป็นสีดำเนาะ
รถแม่ก็ มาเจตี้แม่ก็ดำเต็นท์แม่ก็ดำ และอันรถตู้แม่ก็ขาวอยู่เลย
นี่บ้านแม่น้องพี่น้องนี่อันนี้เป็นบ้านใช่ไหมแม่
เป็นบ้านสวน
บ้านสวน
บ้านแม่นองเป็นบ้านสวนเฮ็ดเป็นเถียงนาแหม
เห็นหน้าอย่างที่ไงเลย
เป็นเถียงนา เป็นเถียงนาจ้า
อันนี้เป็นจัดแพ็คใช่ไหมแม่
อันนี้กำลังแพ็คส่ง
อาไปดูซิ
ออเดอร์
อืม
กำลังแพ็คออเดอร์ส่ง กำลัง
ปลา
อันนี้อะไรนี่แม่ปลาหมึก
แพ็ค อันนี้ปลาหมึกจ้า
บะหมึก
เอาปลาหมึกเมื่อกี้นี่หรอที่เรากินใช่ไหมแม่
ค่ะนี่ไง
อืม
นี่
อ๋อนี่ไง
อื ม
กระตอย
อืม
อันนี้ก็อ่าจอตาได
นัตตี้สตาร์เลยเด้อ
อันนี้ก็แพรไข่นะนี่ไข่เต็มท้องเลยนะคะนี่
อื
นี่
ม
นี่ แพรไข่สวยๆเลยค่ะ
ร่างหนึ่งจากโลกคือ
นี่
กล่องหนึ่งมันเล็ก
กล่องละสิบโล
อันนี้น่าจะยี่สิบกล่องใหญ่ ค่ะ
อืม
มีหอดอันนี้เด้อพี่น้องนี่
ป้านขี้โก
ปลาที่กูก็มี
ผู้ใดเคยกินบ่เนี่ย ปลาชิโกก็มีนะคะ
อ่าอ่ะ
โอเคพี่น้องใครสนใจกับทักเพจแม่น้องขอนแก่นได้พี่น้องเด้อว่าจะเป็นเจ้าปลาร้าได้อย่างนั้นแม่เนาะ
จ้า
หรือว่าเป็นปลาหมึกแม่ก็ขายปลาหมึกนี่บอกเลยเกรดเอพรีเมียมอร่อยมากนะครับผมทักมาเลยเพจแม่น้องขอนแก่นนะครับมีอ่ามีแบบว่ามีความสนใจอยากได้ก็สามารถทักเลยปลาร้าอร่อยมากแจ่วปลาแดกอร่อยมากแจ่วปลาร้าบองดอกพี่น้องนะครับผม
ใช่ ใช่ อ่าแจ่วบอง
แจ่วบองโอเคครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย